ครับ สวัสดีครับ ผมปีเตอร์แพนทัศพลนะครับ
ปีนี้เป็นไงคะกับสีที่ถูกใจไหม
ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะฮะ บอกงี้เลย แต่ว่าแรงวิ่งมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันหน้างาน แต่ว่าจริงๆอยากได้สีฟ้า แอบอยากได้สีฟ้านะฮะ เพราะว่าด้วยพี่โป๊ปอยู่ทีมนั้นด้วยพี่ชายผม แล้วก็ไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าตัวเองใส่สีฟ้าขึ้น แต่เขาบอกว่า
แดงขึ้นกว่า
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าที่บ้านก่อนนะ เปลี่ยนเป็นสีแดงให้หมดเลยนะครับผม
วันนี้ปีนี้เราคิดว่าเราจะทำลีลาในสนามยังไงบ้าง
ปีนี้มีเป้าไว้ว่า เน้นวิ่งฮะ เน้นวิ่งวิ่งรอบสนาม
รอบ
โอ้กี่รอบเหรอเอาแบบว่าประมาณแบบ5รอบก็ยังไม่เหนื่อยเอางี้ดีกว่าอยากแบบได้ฟิตๆนะฮะใช่แต่ skill การเตะบอลเดี๋ยวต้องให้พี่ๆไป train เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยเรา train
มีเวลาเหรอ
ยังพอมีอยู่บ้างฮะยังพอมีอยู่บ้าง
มีเวลา train ไหม
ก็มีบ้างฮะมีบ้างเพราะแต่ว่าช่วงนี้คือพอดีถ่ายซีรีส์อยู่ครับผมก็เลยอาจจะต้องแบ่งเวลานิดนึงแบ่งเวลาดีๆนิดนึงครับผมแต่ว่า ทั้งซีรีส์แล้วก็ทั้งงานบอลช่อง3เราไม่เคยทิ้งอยู่แล้วครับอยากให้ทั้งสองฝ่าย enjoy แล้วก็อยากให้ตัวเอง enjoy กิจกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยครับผมใช่
พูดถึงซีรีส์แล้ว
ครับ เล่าเลยเหรอครับเล่ายังไงดีครับ
กลับมาเป็น
ครับซี
BL ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาเล่น BL หรือว่า Boys Love หรือว่าซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ในครั้งนี้ต้องขอบคุณทางพี่หน่องแล้วก็บอดคาสต์ด้วยนะฮะที่ให้โอกาสผมรวมถึงทางช่อง3แล้วก็ iQIYI ด้วยนะครับที่แล้วก็ให้โอกาสผมในการได้มารับบทตัวละครธาดาแห่ง Cloud Enterprise นะครับผมเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงนะก็ ซีรีส์นะครับชื่อเรื่องว่า Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับมันเริ่มจากตัวอามินที่เป็นนักแสดงดังระดับโลก ในวันที่เขาประสบความสำเร็จที่สุดนะครับ กับเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาต้องเสียชีวิต แล้วตัวธาดาเองเนี่ยจริงๆเป็น FC อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ติดตามเขาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วเมื่อเขาอามินเสียชีวิตปุ๊บ เกิดการเดินทางข้ามเวลากลับมาในช่วงวัยประมาณ20กว่าๆของอามินแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์มากมายทำให้ ธาดาในครั้งนี้เลือกที่จะเข้าหาตัวอามินนะครับผมก็ต้องมาดูว่าหลังจากนั้นการ support ของธาดาและอามินจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาหาตัวละคร2ตัวนี้บ้างแต่ต้องบอกเลยว่า ซีรีส์เรื่องนี้ครบรสจริงๆเพราะว่ามีวัตถุดิบที่ดีมากๆจากนิยายนะครับของคุณคริสตัลเจดนะครับชื่อเรื่องเดียวกันการเกิดใหม่ของดวงดาวซึ่งมียอดอ่านออนไลน์เยอะมากๆเยอะมากๆนะฮะฝากติดตามด้วย มีอะไรนะครับ
คนพูดถึงเยอะ
ในทางที่ดีใช่ไหมโอ้ยแอบเขินนิดนึงแอบเขินนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆครับ
รุ่นนี้ยังมีเขินอยู่เหรอคะ
โอ้ย มีครับมีอย่างแน่นอนคือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ ปอนด้วยนะครับปอนพลวิทย์ แต่ว่าก่อนหน้านี้ มีโอกาสได้เรียนการแสดงด้วยกันแล้วก็รู้จักกันมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแล้วเมื่อได้รู้ว่าต้องเล่นกับปอนเนี่ยคือใจหนึ่งนะดีใจมากๆที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนแต่อีกใจหนึ่งคือรู้สึกแอบกดดันเพราะว่า ผมจะพูดชื่ออามินแล้วเพราะทุกวันนี้เรียกเขาว่าอามินที่ ใช่ใช่ใช่ ปอนเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็มันหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องทำงาน หนักไม่แพ้กันเพื่อให้ซีรีส์นี้ออกมาดีแล้วก็สนุกที่สุดครับผมใช่แล้วก็รวมถึงเรื่องเคมีด้วยครับผม ก็ต้องฝากทุกคนนะเพราะว่าตัวผมเองรู้สึกว่ายิ่งถ่ายยิ่งมีความผูกพันกับตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวธาดาเองหรือว่าตัวอามินเอง ทุกวันนี้คือถ่ายแล้วแบบซึ้ง ฟิน
เราผูกพันกับปอนด้วยไหม
มี อ้าวจริงๆจริงๆ คือต้องบอกว่าความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับของงานการแสดงนะครับมันทำให้ตัวเราเนี่ย ได้เรียนรู้ตัวละครได้เรียนรู้คู่หูที่เล่นด้วยแล้วก็ทำให้มีความสนุกทำให้มีความสนิทสนมกันมากขึ้นไปโดยปริยายครับผมใช่ทุกวันนี้ก็สนิทกันมากขึ้นนะครับใช่
character เราเป็น FC เรื่องเป็น FC ตัวยง
เป็นต้องบอกว่าคุณธาดาเนี่ยเขาเป็น FC ตัวยง อันนั้นคือ part หนึ่งของเขาแต่จริงๆอีก part หนึ่งที่สำคัญของเขาคือเขาเป็นเจ้าของบริษัท Crown Enterprise เป็น Entertainment Industry ที่ใหญ่ที่สุดระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผม
เป็นป๋าน้องตกลงมาหน่อย
จะพูดอย่างนั้นก็ได้จะพูดอย่างนั้นก็ได้ ครับผม
มันไกลตัวเราหรือใกล้เรา
จริงๆก็ใกล้นะ <laughs> ไม่ใกล้ขนาดนั้นครับคือต้องทำการบ้านหนักมากๆนะครับเพราะว่าตัวธาดานะครับเขามีความนิ่งสุขุมนะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็มีความคลั่งรัก มากๆในอันดับหนึ่งถ้านึกไม่ออกนะครับก็นึกถึง Mr. Grey ใน Fifty Shades มีความประมาณนั้นนะฮะ
เราเอาเล็บมาจากนี้ไหมคะ
มีเยอะฮะมี Fifty Shades มี Mr. Grey แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องนะฮะเยอะมากๆครับผม ต้องมีความโตมีความเป็นหนุ่มใหญ่วัยประมาณ40อะไรอย่างนี้ครับซึ่งเมื่อพอได้อยู่กับตัวละครตัวนี้ประมาณ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยค่อยๆซึมเข้ามาในตัวเรามากขึ้นทุกวันนี้ก็นิ่งมากขึ้นครับผมอาจจะด้วยความง่วงด้วยอะไร <laughs> หยอกๆครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้โอ้กี่เปอร์เซ็นต์ครับบอกได้ไหมครับ
ชมเร็วๆนี้แน่นอน
เรียกได้ว่าไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเร็วๆนี้ได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับภายในปีนี้ครับผม Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับผม
พี่หน่องเห็นอะไร เราจะมาถ่ายเซลฟี่แล้วจะไป
อ๋อ
โอเคงั้นฝากเลย
ฝากด้วยนะครับ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะฮะฝากทั้งแฟนๆในประเทศและนอกประเทศนะครับแล้วก็แฟนๆนิยายด้วยนะฮะรับรองว่า adaptation ของ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวเวอร์ชันซีรีส์เนี่ย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ผมธาดาแล้วก็อามินปอนด้วยนะครับผมเจอกันเร็วๆนี้ครับ
ฝากงานบอลด้วยว่าแฟนๆจะได้มาเจอเราในวัน
อ๋อ ครับผมก็请大家นะฮะ多多多多支持我们新的电视剧นะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะฮะอามินนะครับผมปอนแฟนแฟนคลับของปอนนะครับผมธาดานะครับปีเตอร์แพนนะครับเจอกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับผม